Run.
เกือบมาสแกนเข้างานไม่ทันน่ะเนี่ย
อ้าวพี่นิดสวัสดีค่ะวันนี้มาสแกนนิ้วทันไหมคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ โอ้ยพี่เกือบสแกนไม่ทันน่ะเนี่ยพี่มัวแต่ไปเติมน้ำมันไงแถวนี้ยาวมากเลยน้องฉัน
อืม
แล้วก็ราคาน้ำมันนะขึ้นเอาขึ้นเอาเลยอะค่ะ
ตอนนี้น้ำมันแพงมากเลยค่ะพี่นิด
นั่นน่ะสิคะ ถ้าเรามีรถที่ไม่ใช้น้ำมันน่ะเนาะเราก็ชาร์จไฟได้ที่บ้านอะดีเลยเนาะสุดยอดเลยอะ
พี่นิดไม่ต้องกังวลค่ะตอนนี้ที่ทำงานของเรามีรถยนต์ไฟฟ้าแล้ว
อืมจริงด้วยสิ
ใช่
เออเนาะงั้นเราไปดูกันดีกว่าค่ะไป
ค่ะ ค่ะ อ๋อ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนนะคะฉันและพี่นิดในรายการ Enjoy English DHRD ค่ะ
Enjoy English DHRD ค่ะ
พี่นิดคะวันนี้ในรายการของเราเป็น episode ที่3แล้วเนาะเราจะมานำเสนอเรื่องอะไรกันคะ
ใช่ค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะงั้นเราไปเรียนรู้กันเรื่องรถพลังงานไฟฟ้ากันดีกว่าไหมคะหรือว่าที่เราเรียกกันว่ารถ
ดีค่ะ
EV เนาะค่ะตามมาเลยค่ะ
ค่ะนะ ตามมาเลยค่ะค่ะ
อ้าวบอลพอดีเลย พาไปดูรถไฟฟ้าหน่อยสิ
ได้พี่จอดอยู่หน้าเลยเชิญครับ
ไปเถอะจ้ะ
เดี๋ยวพี่ส่งแป๊บนึงนะไปเอารถมาก่อน
โอเค โอเคเดี๋ยวเรารอรถตรงนี้แป๊บนึงเนาะ
โอเค เออ
A few moments later.
พี่นิดคะตั้งแต่มีกระแสเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าเข้ามาที่บ้านเราเนี่ยเนาะพี่นิดได้เคยลองสัมผัสหรือได้ลองทดลองนั่งหรือลองขับ
ยังไม่เคยเลยค่ะแหมสมัยตอนพี่เป็นพริตตี้อยู่มอเตอร์โชว์เนาะ มันยังไม่มีรถไฟฟ้าไงน้องฉัน
เออ ก็จริงอะเนาะสมัยนู้นมันก็ กี่สิบปีมาแล้วพี่นิด <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไม่กี่สิบปีเองเนาะสมัยที่พี่ยังสาวๆอยู่
โอ้ยพี่ก็ล้อเล่นเหมือนกัน
<laughs> เออ อ้าว
โอ้มาเมื่อไหร่เนี่ย
เออเสียงเงียบมากเลยพี่นิด
โอ้ยไม่ได้ยินเสียงเลยเนาะ
ใช่ไม่มีเสียงเลยอะ
โอ้ย นี่ถ้าเป็นรถธรรมดานี่เรามารู้มาแต่ไกลแล้วเนาะว่าเราได้ยินมาแต่ไกลแล้วอะ
ใช่แล้วได้ยินเสียงเครื่องยนต์มาแล้วอะ รถยนต์เสียงเงียบจริงๆเลยอะ
เออรถไฟฟ้านี่แบบเงียบจริงๆอะ
อืม
นี่แกสตาร์ทรถแล้วเหรอเนี่ย
สตาร์ทแล้วพี่มันไม่ได้มีเสียงสตาร์ทนะ
โอ้โหเงียบจังเลยเนาะ
เงียบมากเลยค่ะ
อืมต่างกับรถยนต์ปกติมากเลยอะ
ใช่รถยนต์ปกติมันเวลาสตาร์ทมันจะมีเสียงดังเนาะ
ใช่เสียงดังกว่านี้เยอะเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เออแล้วตอนขับครั้งแรกรู้สึกยังไงอะต่างกับรถยนต์ทั่วไปยังไงอะ
ไม่ต่างเลย feeling การขับไม่ต่าง
อืม
แต่แค่ว่ามันได้ความเงียบกว่า อัตราเร่งเหมือนรถยนต์ทั่วไปเลยครับเหมือนใช้เครื่องยนต์น้ำมันเหมือนปกติเลย
แต่เห็นเขาบอกว่าเวลาออกตัวมันจะได้เร็วกว่ารถธรรมดาไหมหรือว่า
ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ผมว่าสูสีนะสูสีไม่หนีกันมาก
เร็วกว่านิดหน่อยมะ อืม
อยู่ที่น้ำหนักเท้าเรา
อืม
พี่นิดคะรถยนต์ไฟฟ้าของเราอะที่เขาเรียกกันว่า EV อะค่ะตัวย่อ EV นี้มันมาจากอะไรอะคะ
อ๋อ EV นะคะก็มาจาก Electric Vehicle Electric Vehicle หรือว่ารถยนต์พลังงานไฟฟ้านั่นเองค่ะ
อ๋อ ค่ะแล้วรถยนต์ไฟฟ้านะคะต่างจากรถยนต์ที่ใช้น้ำมันในปัจจุบันยังไงคะ
ค่ะ อ๋อรถยนต์ไฟฟ้านะคะก็จะใช้การขับเคลื่อนจากแบตเตอรี่และมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะคะ
อืมดีจังเลยค่ะอย่างนี้ก็แค่เวลาแบตหมดใช่ไหมคะแล้วก็แค่ชาร์จแบตซึ่งวิธีการชาร์จแบตมี2แบบนะคะก็คือชาร์จแบบรวดเร็วก็คือ Quick Charge หรือชาร์จแบบธรรมดาก็คือ normal charge นะคะ
ค่ะ
สำหรับการชาร์จแบบ Quick Charge เนี่ยก็คือใช้เวลาการชาร์จแป๊บเดียวนะคะใช้เวลาการชาร์จไม่นานส่วน normal charge เนี่ยค่ะเราสามารถชาร์จที่บ้านได้เลยค่ะในระหว่างที่เราพักผ่อนนะคะแล้วก็ชาร์จทิ้งไว้พอตอนเช้ารถก็สามารถใช้งานได้ทันทีค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะหรือจะพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า The normal charge can take time during we take a rest at night ค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับแบตเตอรี่นะคะก็มีอายุการใช้งานนานพอสมควรเลยนะคะโดยทั่วไปเนี่ยตอนนี้ก็รับประกันกันอยู่หลายปีเลยละค่ะ
ค่ะ
ค่ะ The battery has long term warranty ค่ะแล้วส่วนอาการชาร์จนะคะถ้าชาร์จแบบ100%ครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลพอสมควรเลยนะคะถ้าวิ่งในเมืองนะคะจากบ้านไปที่ทำงานหรือว่าจากที่ทำงานมาบ้านเนี่ยค่ะสบายๆเลยละค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ในท้องตลาดตอนนี้นะคะบางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลกว่า500กิโลเมตรเลยนะคะ
ว้าวดีจังเลยนะคะ
ค่ะ
โอ้โหถือว่าใครที่กำลังมองหารถอยู่นะคะยังไงก็ลองมองรถ
ค่ะ
EV เป็นอีกหนึ่งทางเลือกดูนะคะ EV
ค่ะ
is one option for your consideration to buy a new car เพราะนอกจากจะประหยัดน้ำมันแล้วนะคะยังประหยัดค่าบำรุงรักษาอีกด้วยค่ะ
อื ม
Fuel cost saving and low cost maintenance ค่ะ
อ๋อค่ะใช่แล้วก็ประโยชน์ต่อมานะคะก็คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะเราก็ไม่ต้องเสียเวลาไปปั๊มน้ำมันนะคะเพื่อไปเติมน้ำมันด้วยนะคะ The EV is environmentally friendly and time saving และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะสามารถชาร์จไฟ ได้จากที่บ้านด้วยล่ะค่ะ The EV can charge battery at home
นอกจากนี้นะคะพี่นิดยังมีข้อสังเกตเพิ่มเติมก็คือตอนนี้ค่ะรถ EV ยังมีราคาที่สูงอยู่นะคะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
EV is still expensive ซึ่งตอนนี้นะคะภาคส่วนที่เกี่ยวข้องก็กำลังพยายามทำให้ราคาของรถถูกลงเพื่อเป็นการผลักดันให้ผู้บริโภคหันมาสนใจและเข้าถึงรถ
อื มค่ะ
EV ได้มากขึ้นค่ะข้อต่อมาก็คือระยะทางในการขับขี่ขึ้นอยู่กับขนาดความจุของแบตเตอรี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
The distance of driving depends on the amount of battery capacity
ค่ะ
ก็คือระยะทาง การวิ่งของรถอะค่ะขึ้นอยู่กับความจุของแบตเตอรี่ค่ะ
อืมใช่ค่ะพอพูดถึงเรื่องความจุเนาะอีกอย่างหนึ่งก็คือสถานีอัดประจุอะค่ะของเราอะในประเทศเรายังไม่ครอบคลุมในทุกพื้นที่นะคะ
อือฮึ
Charging station are not covered in every area และอีกอย่างหนึ่งก็คือ EV เนี่ยยังเป็นเทคโนโลยีใหม่ค่ะน้องฉัน
ใช่ค่ะ
อาจจะต้องใช้เวลาเพื่อที่ให้บุคลากรทางด้านยานยนต์นะคะได้เรียนรู้ถึงเรื่องการบำรุงรักษาค่ะ EV is new technology, so it takes time for automotive personnel to learn for maintenance.
สำหรับผู้ที่สนใจรถ EV ตอนนี้นะคะบ้านเราก็มีหลายยี่ห้อหลายรุ่นด้วยกันแล้วยังไงก็ลองหาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยนะคะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนนะคะพี่นิดนะคะแล้วก็น้องฉันนะคะกับรายการ Enjoy English DE-HRD ของเรานะคะก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะคะสำหรับในโอกาสหน้านะคะเราจะมีอะไรใหม่ๆมานำเสนออีกนะคะใน episode หน้าของเรานะคะก็ขอให้ทุกคนช่วยกันติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ Thank you for watching and see you in next episode ค่ะ
Goodbye.
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหมข้างในสุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยถ้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตาเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากมีฝนพรำไปกอด